คุณลูกค้ารับต้นไม้ไปเลี้ยงได้ระยะหนึ่งแล้ว สวยงามมากๆ มือใหม่มาเรียนรู้เรื่องชื่อ ไม้มงคลอโกนิมาไปด้วยกันนะคะ ชุดนี้ก็สีสันสวยสดใส ไม่ว่าจะเป็นสีอัมพร หลักทรัพย์ แสงจันทรานะคะ บารมีเศรษฐี สวยงามมากๆนะคะ เลี้ยงดูนะคะ สวนสวยด้วยมือเหล่าอโกนิมาพันธุ์ต่างๆ ต้นแสงเงินแสงทองหรือรวยล้นฟ้าอยู่ในตระกูลอโกนิมา สามารถตัดแช่ใน